สวัสดีจ้ายินดี เทค สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้พามากินเมนูแซ่บๆอีกแล้ว มื้อนี้ได้เมนู แกคิดดัง แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคที่เด็ด ใส่บักหอยจุ๊บพี่น้องหอยที่รักหอยจุ๊บหรือหอยที่รักนะจ๊ะเพราะว่าจุ๊บค่ะถ้าบ่รักกับบ่จุ๊บ ดูดขึ้นมาแล้วคืออ้วนเห็นไหม นี่พี่น้อง ว้าว มากับแจ่วบักกอกมาเนี่ย แจ่วบักกอกหอมๆกับข้าวเหนียวดำด้วยพี่น้อง อันก็ได้ให้ FC เพราะหยังที่ข้าวเหนียวดำมันบ่มีเขาก็ซื้อมื้อเช้านี่ ซื้อมื้อเช้าอยู่ตลาดนัดวันอาทิตย์พี่น้องมามามากินนำกัน หิวข้าว อันแกงผักขี้เหล็กนัวๆเลยพี่น้อง มันอ่อนเลยเดี๋ยวนี้แม่ไปเก็บให้ คำแรกก็คุยแล้วล่ะ แซ่บ จ้ำกับแจ่วบักกอก เข้ากัน หอมบักกอกห่วยๆ ไว้พักลงมาเนี่ยพักเลี้ยงหนีไว้แล้ว มามาตัวบอกหอยเหมือนกันพี่น้อง ลืมใส่ลูกโดด ลืมใส่ลูกโดดเนาะ นัว น้ำนัวสิออกพี่น้อง พอจุบปั๊บน้ำนัวออกเลย ทำยังไง ใส่จะนี่บ่นี่ แจ่วกอกก็หอมค่ะ มาเลยพี่น้องเด้อกินข้าวแลงกันจ้า มันแยกสวย สุดยอด
ไม่มากินด้วยเดี๋ยวก็นั่งร้องไห้อีก
คุยถึงแม่บอกหอยนี่น่าไปยำแถวแตก นัวนัวลึก หอยที่รัก หอยที่รัก ถ้าเขาดูทางหลังบ่ข้างหน้าบอกเขาดูที่มันถอยขึ้นมันคอยดูข้างหลัง เราก็ใส่เต็มคาราเบลไปเลย
วิธีดูดหอยนะคะ
ที่ดูหอยเคล็ดลับเออไม่ใช่เขาเออเนี่ยงวะ สูตรลับ ครับ ผักขาพวกเขาปากห้าง
ทุกอย่างอ่ะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ตรงนี้ เอาตรงนี้ละเอาตรงนี้ก็ได้ นี่อยากติดขาลูก
หนังกระนุ่ม ว่ามันต้มรอบสอง
หนังหอยนัวมาก
น้ำหอยนัวมากว่าท่านพี่น้อง
เอาอีหลี ดูเหมือนมันไม่น่ากินนะแต่มันอร่อยนะ
ผมก็เมนูนี่ไปขโมยเลยว่าสุดยอด
คนอีสาน อาจจะไม่ทุกคนก็ได้บางคนเขาก็ไม่กิน แต่ว่าเขาชอบแบบนี้นะชอบกว่าแกงกะทิอ่ะ
กะทิมันเลี่ยนเหรอเขาวะ ขมไปตัดมันเลย รูปใส่ลูกโดดวะเธอ
บ่มี
รูปซื้อมา ผักขี้เหล็กอ่อนๆเลยดิเนี่ยไม่มีใบแก่
เขาเรียกออมขี้เหล็ก ออมขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กใส่หอย
เหมือนออมเลย
เหมือนกันเลยใช่ไหมแค่เปลี่ยนผักใช่ไหม
แต่ว่ามีใบยานาง แกงอะไร
เธอเอามาหอยเป็นปะ
บ่
เผ็ดเริ่มเลย
หอยเหลือนะ
หอย อืม หอยอ้วนเลย
อยู่บ้านคอนเทนต์หลายเนาะ
เออ
มานี่ไม่ค่อยมีคอนเทนต์เลย
ไม่จะกินอย่างเดียว
เดือนที่แล้ว น่าประทับใจมาก
ยอดวิวถล่มทลาย
ยอดเห็น
โอ้
ถล่มทลายเลย
บ่มีแนวแก้มเอาขวดออกพริกนี่แหละแก้ม อืม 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 เคยกินเป็นค่ะ
เอ้าฉันก็เคยกินอ่ะ บ่ออกเลยแบบนี้
อยู่ข้างหลังกัน โอ้
ถ้าฝานเอาออก มันไม่อรรถรสเนาะ
อืม
แบบนี้แต่มันจะแบบ
น้ำนัวที่เข้าไปในตัวหอยไง
บางคนเขาก็แบบมันกินยาก
อืม อิ่มไว้ไม่รู้เนี่ย ตัวหอยพี่น้องไปหยังติจูบหอยจนล้มเขาท้อง อืม
เหลือแต่หอยน้อยๆละ
อืม
ลมเข้าท้อง
กินเพื่อกับตัว คอนเทนต์บ่ จูบหอยจนล้มเขาท้องพี่น้อง
ป้า
น้ำแข็ง กินง่ายเลยล่ะ มีละหอยเราชอบกินข้าวเลย
หุงข้าวแจกหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน
สองกวาง ว่ามันอยู่10 คนหรอก กะว่าถือ ทำไม่ว่าตักมันหือมันเหียง
น้ำหนึ่งขาวสอง ฉันง่วงนอนทุกสถานการณ์
อืม ดูจนหัวสั่น โอ้ อืม มื้อนี้เห็นอยู่ตลาดโลเท่าไหร่วะ เขาเขียนไว้วะ หอยจำศีลน่ะ
อืม
ร้านเคยซื้อประจำน่ะ
เหรอ
อืม ก็เป็นเท่ากัน แกงแบบ บ่ต้มหนังอีกเนาะเธอเนาะมันเหนียว
อะไร
หนัง
ปกติฉันก็ไม่ต้มหรอก
เธอนี่ก็ต้มอ่ะ
ฉันอยากใส่แบบที่หลังอ่ะ
อืม
เพราะถ้าต้มแล้วมันดำเนี่ยขี้เหล็กมัน
อืม อืม ต้องเอาง่ายมันออกก่อน ค่อยดูง่าย ต้องมีจังหวะนำเด้ เบ่งลมมาจาก ลำไส้หน่อย
อันนั้นไม่กินนะ
อืม สุดยอดฮอดปลายกัด บ่ได้กินโดนละ แกงใส่หอย โอ้ย เอาพริกออกก่อน เหลือบางหนาเธอฉันเลยสิสมัครหนัง
ได้ทำไม สู้เขา สู้เขา กินให้หมด จะบินแล้วค่ะ เราไว้ทำไมใช่ไหม
ยัง ซับก่อน
ทำท่าเหมือนจะไปแล้ว โอ้ยเปื้อน ให้เบิร์ด จ้าแซ่บของแท้
อืม
มาให้กินอีก
โอ้จับ นัวหอยฮะน้ำหอยนัวนัวเนาะ น้ำหอยจุบ ไปจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ แกงขี้เหล็กใส่หอย และภาพยนตร์โค นัวคือเก่าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า